คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำนะเพื่อนรักเพื่อนชั่วอ่ะก็มากันในช่วงแจ็คพ็อตไทม์นะคะคุณจ้างมันเตอะเนาะแจ้งเข้ามารอบเที่ยงนะก็มี พี พี นะสี่เกมเหมือนเดิม แล้วก็ พี จี อีกสี่เกมเหมือนเดิม อ่ะ ก็สำหรับกลุ่ม แจ็คพ็อตไทม์ นะคะทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะเอาไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกนะดีที่สุดเนาะในเวลานั้นๆนะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็แคปมาลงกันในกลุ่มเหมือนเดิมนะทุกคน แคปมาลงทุกวันเลย ตามที่เพื่อนๆไปเล่นมาเนาะอ่ะก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็จะเอาไว้พูดคุยเนี่ยนะทุกคนก็เนี่ยอ่ะเพื่อนๆก็เอารูปมาลงกันก็สามารถจะไปเล่นตามกันได้เนาะอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท เบ็ดแปดลูกรักเหมือนเดิมอื้อหือเสียงหมดไวเหมือนกันนะทุกคนเบ็ดแปลกอะถ้ามันไม่แตกอะอื้อหือเลยเฮียมาเพื่อนสวยเออเอาดิมาไวดิมาไวมากมาไวก็แตกด้วยนะเพราะว่าเหลืออยู่ร้อยสี่สิบนะถ้าไม่แตกก็คือน่าจะไปไม่รอดนะทุกคนไม่ใช่น่าจะแหละไปไม่รอดอยู่แล้วนะถ้ามันไม่แตกไอ้น้ำเงินไอ้หัวชมพูอื้อหือได้ไอ้น้ำเงินไอ้หัวชมพูไอ้หัวชมพูโอ้โหเฮียไม่ได้อ่ะแต่ก็ยังดีนะที่แตกมาสี่ร้อยเจ็ดสิบหกบาทถือว่ามาสวยอยู่ อืมจบ ห้าร้อยเก้าสิบห้า อ่ะ อือหือ อือหือเกลือ ไอ้เขียว สวย เคช่องแรก เคช่องแรก อื้อหือ ไอหัวชมพูนี่ก็ได้ยากเหมือนกันนะทุกคน เอาจริง ได้ยากพอๆกับไอหัวทองเลยนะ ไอเขียว ลองเบ็ดยี่สิบ เบ็ดสิบเลย ซื้อฟรีดีกว่า ไป เฮีย ทำเฮียอะไรเนี่ย โอ้โห ซื้อฟรี ห้าร้อยบาท คิดได้ก็ใส่เกินไป สวย ไอ้น้ำเงิน อื้อหือ โอ้โห เกลือว่ะ ขาดทุนว่ะไอ้เหี้ยสามร้อยสี่สิบสี่ ซื้อไปห้าร้อย อืม อืมเอาเข้าเฉยไอ้เหี้ย โอเค เข้าง่ายอยู่นะทุกคนเอาจริง แตกในไปดิ แตกในไปดิ ยังไง ยังไง อื้อหือเลย โอ้โห ช่องเดียว แต่ว่าก็ยังได้ เอ อยู่ อาจจะได้นะทุกคน เรายังได้ต่อ J ไปดิ อูยังได้ K ด้วย โอ้โห เฮียไม่ลง รอบนี้แหละ รอบนี้แหละลงแน่นอน อื้อหือ โอ้โห ไอ้เหี้ย เบ็ดสิบแม่งโคตรเกลือเลยว่ะ สองร้อยแปดสิบ ต้องโดนเบ็ดยี่สิบซะแล้วนะ เบ็ดสิบอย่างเกลือ อื้อหือ โอ้โห อย่าเกลือดิเพื่อน เบ็ดยี่สิบ โอ้ย มา กูขอเถอะ เข้าฟรีเบ็ดยี่สิบสักไม้หนึ่ง สวย เจ โอ้ ขอแตกด้วยนะ ขอร้อง อืมได้เอแปดร้อย อื้อหือเก้าร้อยหกสิบ น่าจะได้เลิกแล้วนะทุกคน จบไม้เนี้ย เอ้ย จบฟรีเนี้ย อื้อหืออีกดอกเดียว บึ้ม หกร้อยสี่สิบแปดไปดี สิบมาช่องแรก อื้อหือ เก้าร้อย สองพันว่ะทุกคน พันเก้าสามสิบหกก็อาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ก็เยอะนะทุกคน เยอะสำหรับทุนร้อยกว่าบาทนะ อาจจะไม่ได้เยอะสำหรับเบ็ดยี่สิบนะ อ่ะพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย